สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราสาวสวยน้องแหม่มค่ะ
น้องเมย์ค่ะ พวกเรามาจากฟอร์ดพระนครมอเตอร์เกษตรนวมินทร์
เกษตรนวมิ นทร์แต่งรอๆแบบนี้บอกเลยนะคะว่าต้องฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์เท่านั้นค่ะ
ใช่ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรคะพี่แหม่ม
Everest Titanium Plus นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อค่ะสีขาวมุกราคา
ราคา
หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาท ว้าว มาพร้อมกับชุดแต่งนะคะ
ใช่เต็มๆแบบนี้เลย
ก็จะเป็นกระจังหน้ามาแต่ง
เป็นม้าเงินเนาะตึ๊บนี่นะคะ
ไฟมาแต่ง และก็สเกิร์ต Victor นั่นเองค่ะ
อยากให้ซูมเข้ามานิดนึงค่ะว่า Victor นั้นมี detail ยังไงบ้างนะคะ ถ้ามองไปทางพี่แหม่มจะเห็น
อ่า ค่ะ
สัญลักษณ์ของ Victor ตรงตัวกันชนหน้าเลย
จุดเด่นของชุดแต่งนะคะ ขอบอกเลยว่านำเสนอ Victor ค่ะ ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่ากระจังหน้าเราเปลี่ยนลายได้ไงคะอ่าชุดแต่ง
ใช่ค่ะ
Victor ตัวนี้นะคะ จะเป็นของแท้ค่ะ สเกิร์ตนะคะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ
ปริ้นเลย
คุณลูกค้าเลือกรถสีไหนแล้วก็ทำชุดสเกิร์ต Victor ตรงนี้เข้ากับตัวรถได้นะคะอ่ามาพร้อมกับซุ้มล้อเรียบสามนิ้วนะคะ ขอดูแบบด้านข้างดีกว่า
ฝั่งนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบสีดำเนาะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเลือกเป็นสีดำแบบเรียบนะคะสามนิ้วสีดำด้าน
จะ อ่าจะเอาดำเงาดำด้านได้ตามใจชอบคุณลูกค้าเลยนะคะ
ก็คือคันนี้เราเน้นความต้องการของลูกค้าเป็นหลักแต่งตามใจของคุณลูกค้าเลย
ใช่ค่ะ อ่าเนื่องจากว่า
ชุดแต่งอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยเจ้ นั่นก็คือกระจังหน้าม้ามัสแตงนะคะ ตัวนี้พิเศษมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี แสงสีขาว สามจุดด้วยกันเลยนะคะ
สวยหรูดูดีมากค่ะเด่นสะดุดตามาแต่ไกลเลยนะคะ
ใช่ค่ะเป็น กิมมิคเล็กๆให้คุณลูกค้าที่ชอบเล่นลูกเล่นเกี่ยวกับเรื่องไฟ
อ่าและสีเปลี่ยนได้ไหมคะน้องเมย์ค่ะ
ตัวนี้มีหลายสีค่ะ มีสีส้มสีขาวขึ้นอยู่กับแสงที่ลูกค้าต้องการได้เลย
ค่ะนะคะ ต่อมานะคะจะเด่นมากๆอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็จะเป็น
นั่นก็คือ
ไฟ Mustang นั่นเองนะค้ะ
เย โอ้โหวิบวับวิบวับจับแสงมากเลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะเป็นไฟสามขีดนะคะ แบบวิ่งอย่างนี้เลย ตัว daylight นี่มีมาอยู่แล้วจากโรงงานเนาะ แล้วก็ตัวนี้เติมให้เขาเรียกว่าอะไรคะ
อ่า เป็นไฟวงแหวนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Devil Light
ใช่แล้วแสงสีฟ้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ
สีฟ้าน้ำทะเลนะคะ และข้อดีนะคะก็คือไฟสูงและไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกันนะคะ
ว้าว
สีสีนี้เปลี่ยนสีได้ไหมคะ
เปลี่ยนได้ค่ะ
อ่า
อยากได้สีไหนก็เลือกเลย จริงๆมีสีขาวแบบขาวบริสุทธิ์เหมือนชุดน้องเมย์ก็มีเหมือนกัน หรือจะฟ้าแบบเจก็ได้
<laughs>
อันนี้คือคิดธีมชุดมาตรงกับรถเลยนะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีสีแดงนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะต่อมานะคะมาดูด้านข้างกันดีกว่า
เอุ้ย
ล้อแม็กนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ
แตน
จะเป็นลายนี้นะคะ ขอบ ยี่สิบ แต่เป็น two-tone นะคะ แต่คุณลูกค้าเน้นความดุดัน เน้นเน้นความหล่อนะคะ
ใช่
เราก็เปลี่ยนให้มาเป็นดำเงาแบบนี้ได้ค่ะ
ทำ สุดยอดมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นก็คือจริงๆแม็กเดิมใช่ไหมคะ เราทำสีให้เข้ากับ character รถของลูกค้า
ใช่ค่ะ
ข้อดีของการใช้แม็กยางเดิมคืออะไรเจ้
โอ้คือตัวนี้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าเน้นส่วนใหญ่นะคะ วิ่งในทางถนนดำก็คือทางถนนคอนกรีตต้องเป็นยางเดิมๆจากโรงงานดีที่สุดค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะมาชิ้นต่อไปเลยดีกว่า
อ่า ตรงนี้ทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็ปิดดำนะคะ ปิดตั้งแต่แก้ม
ชุดครอบ
ข้อกระจกที่เปิดมือ เบ้ารองมือนะคะอ่ากันสาดนะคะ
กันศาสตร์
จุดเด่นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเวลาคุณลูกค้าเลือกสีอ่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีบอลเงินบอลทองนะคะ ก็อาจจะแลกแรปสีหลังคาดำแบบนี้นะคะ
ได้เลย
มาครึ่งหนึ่งตรงนี้ เพื่อความดุดัน เล่นลุกเล่นเล่นมิติให้กับรถนั่นเองค่ะนะคะ
และอีกนิดนึงนะคะ นึกว่ารถคันนี้ว่ายน้ำได้เพราะอะไรรู้ไหมเจ้ครีบฉลามบนรถค่ะ
<laughs> โอ
นี่นะคะ
้
อันนี้คือหล่อมากๆเลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นครีบฉลามสีดำเงา ก็จะได้ความดูทรงสปอร์ต
ค่ะ
แล้วก็ใช้งานได้จริงด้วย
อ่าเดี๋ยวมาดูชุดสเกิร์ต Victor ด้านหลังบ้างนะคะ ขอกล้องมาใกล้ๆนิดนึงค่ะ
ตัวนี้โอ้โห ระบบตัวเซ็นเซอร์ก็คือยังคงเก็บไว้ให้ลูกค้าเหมือนเดิม
ยังคงเก็บ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะคะ และเขาก็จะมีท่อท่อหลอกแบบนี้
คู่มาเลยใช่ไหมคะ
เท่ๆ เก๋ๆนะคะ
สองฝั่งฝั่งละสองท่อรวมกันเป็นสี่ด้านและสัญลักษณ์ Victor นะคะ ขาดไม่ได้เลยคือพระเอกของรถคันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
อันนี้คืออะไรคะเจ้
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นลูกเล่นนะคะ ที่คุณลูกค้าชอบกันมากๆเลย เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูนะคะอ่าน้องเมย์
ว้ายตื่นเต้น
present ไปแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดไฟให้ดูก่อน
ตัวนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ Everest นะคะ ชื่อของรุ่นคันนี้และก็และก็ทำเป็นตัวสี อันนี้ก็คืออาจจะเกิดการแสบตาได้นะคะ แต่ถ้าคุณรักเรื่องการจัดเรื่องไฟแล้วเหมาะมากๆเลย เมื่อกี้จะเห็นเป็นแสงไฟสีแดง บนตัวหนังสือคำว่า Everest นะคะ แล้วก็
อ่ะ เดี๋ยวลองดูไฟเบรก
ไฟเบรกเหยียบปุ๊บติดปั๊บแบบนี้เลยวิบวับวิบวับจะหลับแสงเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือเราทำให้ลูกค้าจบจากโชว์รูมไปเลยว้านะคะ
สวยถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
อ่า
และนี่ก็คือรอบคันของ Ford Everest นะคะ สุดหล่อคันนี้ ซึ่งตอนนี้ประจำการอยู่ที่พระนครเรานะคะกำลังจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้แล้ว ใครที่สนใจออกรถหล่อๆอย่างนี้ต้องทำยังไงคะ
อ่าติดต่อพวกเราสาวสวยได้นะคะ
เบอร์โทร
ที่
เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะคะ <laughs> ว่าเป็นเบอร์ใครบ้างก็ใครที่สนใจออกรถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหน เกียร์แบบไหนทักพวกเรามาได้เลย
ใช่ค่ะ วันนี้น้องแหม่ม
น้องเมย์ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย